นี่ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ฉันไม่ใช่ขโมยจริงๆ
นี่ไง นี่มันทองของพี่ฝ้ายแกขโมยของพี่ฝ้ายมาใช่ไหม
ไม่ใช่นะ เนี่ยมันทองของลุง
ทองของลุง เก็บขยะขายจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาซื้อใส่ แกขโมยของพี่ฝ้ายมาใช่ไหมแกจะยอมรับดีๆหรือแกจะให้ฉันเรียกตำรวจ
โอ้ย อะไรกันมาเนี่ยทิ้งกันเกลื่อนกลาด โอ้ยถังขยะก็อยู่ตรงนี้ทิ้งกันไม่ได้เว้ย โอ้ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บอีก โอ้ย โอ้ย
โอ้ยลุงไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไงเนี่ยเห็นไหมชุดฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
แม่หนูฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะฉันไม่เห็นจริงนะ
ลุงมาขอโทษฉันแล้วชุดฉันมันหายเลอะไหมพูดออกมาได้
ชุดเลอะเหรอแต่งั้นแม่หนูเอาผ้าชุดนี้ไปใช้
หยี เก็บไว้เหอะผ้าสกปรกสกปรกแบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอก
นี่มันไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วนะหนูนี่มันผ้าเช็ดหน้าของลุงนะ
ผ้าเช็ดหน้าหวีแหวะเอาไปเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อแล้วจะไม่ให้ฉันเช็ดชุดเนี่ยนะ คิดมาได้ยังไง สมแล้วแหละที่เป็นได้แค่คนเก็บขวดเก็บขยะข้างถนน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แม่หนูว่าฉันเป็นได้แค่อะไรนะ
ก็คนเก็บขวดเก็บขยะไง แก่อย่างเดียวไม่พอนะเนี่ยยังจะหูตึงอีกเหรอ
นี่แม่หนูเป็นพนักงานใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช่ไงแล้วทำไมฉันจะต้องมาตอบคำถามลุงด้วยเนี่ย ไปดีกว่าเสียเวลา
เด็กสมัยนี้
ผลงานของคุณพิมพ์เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ตรงตามที่เราต้องการเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสดิฉัน
ยินดีมากเลยครับ ผมดีใจนะครับที่ได้คนเก่งๆอย่างคุณพิมพ์มาร่วมงานกับบริษัทของเรา
ถ้ายังไงก็พิมพ์ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นคุณเริ่มงานได้วันนี้เลยนะครับ และหวังว่าคุณพิมพ์คงจะสร้างผลงานให้กับบริษัทของเราอย่างสุดความสามารถนะครับ
รับรองได้เลยค่ะคุณเสือดิฉันจะทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณไปทำงานได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม สวัสดีครับพ่อ กินข้าวยังครับ อ๋อได้ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลงไปรับข้างล่างนะครับ เจอกันครับพ่อ
โอ้ย ทิ้งเงินเข้าไป เอ้ย ถังขยะก็อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ย
ไอ้ลุงเก็บขยะนี่หว่า วันก่อนทำชุดฉันเลอะ วันเนี้ยได้เห็นดีกันแน่
โอ้ย
อุ๊ย
นี่มาอะไรกันน่ะแม่หนู
ฉันขอโทษนะ พอดีว่าฉันไม่เห็นอะ
แต่ลุงว่าที่แม่หนูทำเนี่ยเหมือนตั้งใจทำมากกว่า
ถ้าฉันตั้งใจแล้วจะทำไม แกจะทำไมฉัน เป็นแค่คนเก็บขยะอย่ามาสะเอะกับฉัน วันก่อนแกทำชุดฉันเลอะ วันเนี้ยแกต้องเลอะกว่าฉันแน่
นี่แม่หนูจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำอย่างนี้ไง ทีหลังอย่ามาสะเอะกับฉัน แกกับฉันมันคนละระดับกัน เก็บทิ้งด้วย
โอ้ย นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
ขอโทษนะคะลุง พอดีว่าฉันจะเอาขวดให้อ่ะ แต่ขี้เกียจลุก
พิมพ์ เดี๋ยวบ่ายเนี้ยมีประชุมนะ
อ๋อค่ะ เออพี่ฝ้าย บริษัทเราเขาให้คนเก็บขยะเก็บขวดเข้ามาเก็บในบริษัทด้วยเหรอคะ
อ๋อ นั่นเหรอ เขาชื่อลุงทอง เขาเป็น
คุยอะไรกันอยู่เหรอครับสาว
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณเสือ ก็เมาส์มอยตามภาษาผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ
ๆเออเนื้อหาการประชุมอ่ะคุณอย่าลืมนะครับคุณพิมพ์ คุณฝ้ายแจ้งคุณพิมพ์แล้วใช่ไหมครับ
แจ้งแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออพิมพ์ พี่เกือบลืมบอกอะช่วงเนี้ยระวังระวังตัวหน่อยนะ
ระวังอะไรอะคะพี่ฝ้าย
หูเนี้ยเงินแล้วก็ของมีค่าของพนักงานในบริษัทหายอะรู้หรือเปล่า
อะไรนะคะ เงินและของหาย แล้วรู้หรือเปล่าคะว่าใครเป็นคนขโมย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะ งั้นพี่ขอตัวไปเตรียมเอกสารประชุมก่อนนะ
ได้ค่ะ ของหาย คนขโมยเหรอ หรือว่าจะเป็น ไอ้แก่ลุงทองนั่น
ไม่มีอ่ะหายไปไหนเนี่ย โอ้ย
พี่ฝ้าย พี่เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ก็สร้อยทองอะสิสร้อยทองพี่หายอะ
อะไรนะคะพี่สร้อยพี่หาย
ใช่
แล้วไปหายได้ยังไงหายที่ไหน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพอพี่เข้ามาถึงบริษัทพี่ก็เอากระเป๋าวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำแต่กลับมากระเป๋ามันเปิดอยู่อะ แล้วสร้อยทองพี่ก็หายไปเลย
เราพี่ฝ้ายเห็นใครที่น่าสงสัยไหม
ก็มีลุงทองที่เข้ามาในบริษัทเพื่อมาเก็บขวดตามเดิมของแกแหละแต่พี่คิดว่าลุงทองไม่น่าจะใช่
พี่ฝ้ายคนเราเดี๋ยวนี้รู้หน้าไม่รู้ใจไอ้ลุงคนนั้นนะดูจากสภาพแล้วจนก็จนไม่มีอันจะกิน ฉันว่านะอาจจะเป็นไอ้ลุงแก่นั้นก็ได้ ใช่ต้องใช่แน่ๆต้องเป็นไอ้แก่คนนั้นแหละที่เป็นคนขโมย
แต่ลุงทองเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นถึง
พี่ฝ้ายไม่ต้องพูดปกป้องไอ้แก่นั่นเลยนะ เดี๋ยวพิมพ์นี่แหละจะเป็นคนกระชากหน้ากากแล้วเปิดโปงไอ้แก่นั่นเอง
พิมพ์เดี๋ยวสิพิมพ์หุยไม่ฟังกันบ้างเลยอะ
ขวดพลาสติก ขวดพลาสติก เออ ขวด แก้ว ได้พลาสติกแค่นี้ไหม โอ้ย จะพอไหมวะ จะได้สักเท่าไหร่กันเชียว
นี่ลุงเป็นคนขโมยของในบริษัทใช่ไหม
อะไรกันนะแม่หนู ทำไมแม่หนูคิดอะไรแบบนี้อ่ะฉันไม่ใช่ขโมยนะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงก็ฉันเห็นแกเข้าออกบริษัทโดยไม่มีใครสงสัย ดูจากสภาพจนๆแบบเนี้ย คงจะอดอยากจนต้องขโมยของคนในบริษัทเพื่อไปเลี้ยงชีพแน่ๆ
นี่ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ฉันไม่ใช่ขโมยจริงๆ
นี่ไง นี่มันทองของพี่ฝ้ายแกขโมยของพี่ฝ้ายมาใช่ไหม
ไม่ใช่นะ เนี่ยมันทองของลุง
ทองของลุง เก็บขยะขายจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาซื้อใส่ แกขโมยของพี่ฝ้ายมาใช่ไหมแกจะยอมรับดีๆหรือแกจะให้ฉันเรียกตำรวจ
นี่พูดเลยฟังมั่งสิบอกว่าไม่ได้ขโมยก็ไม่ได้ขโมย เชื่อใจกันบ้าง
จะให้ฉันเชื่อเหรอ ในตัวแกมีอะไรให้ฉันเชื่อถือได้ แกเอาสร้อยพี่ฝ้ายคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ใช่
นี่มัน กระเป๋าเงินของคุณเสือนี่ นี่แกถึงขั้นขโมยกระเป๋าเงินของเจ้าของบริษัทเลยเหรอ ทีแรกฉันกะว่าจะเอาของคืนแล้วปล่อยแกไป แต่ตอนเนี้ย ฉันคงต้องแจ้งตำรวจแล้วแหละ แกเสร็จฉันแน่
เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนนี่
อ้าวคุณพิมพ์ คุณมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าถึงไม่เคาะประตูหรือแจ้งเลขาผมก่อน
ใช่ค่ะฉันมีเรื่องด่วนที่จะแจ้งคุณเสือค่ะ
แล้วธุระด่วนของคุณคืออะไรไหนลองว่ามาสิ
บริษัทเรากำลังมีขโมยค่ะแล้วมันได้ขโมยของพนักงานในบริษัทไปหลายคนแล้วแล้วสดๆร้อนๆเลยนะคะมันยังขโมยทองพี่ฝ้ายไปด้วยแล้วอีกอย่าง นี่ค่ะ
นี่คุณไปเอากระเป๋าตังค์ใบนี้มาจากไหนเนี่ย
ก็จากไอ้หัวขโมยที่บอกไงคะคุณเสือต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ นี่แหละค่ะคุณเสือไอ้หัวขโมยคนนี้แหละที่ฉันพูดถึง ไอ้แก่นี่แหละที่มันขโมยทองพี่ฝ้ายไป
คุณจะบ้าหรือยังไงนี่พ่อบุญธรรมของผมนะ
อะไรนะคะ พ่อบุญธรรม
โอ้ย เฮ้ย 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 เด็กนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย หนูน้อย หน้าตาน่ารักจริงๆเอ้ย อึ๊บโอ้ย โอ้ย ใครเนาะใจร้ายใจดำ ทิ้งเด็กได้ลงคอ เนาะ ว่าไง หนูน้อย นี่อะไรวะ นะ หนูชื่อเสือนะครับ หนูชื่อเสือนะ เอ็งโชคดีนะที่เจอข้า โอ้ยเด็กน้อยน่ารักจริงๆเฮ้ย อึ๊บ อ่ะ เรากลับบ้านกันนะลูกนะ เลี้ยงลูกอีกคนนึง นะก็คงไม่เป็นไรหรอก ไปลูก
ใช่ เนี่ยพ่อบุญธรรมของผมเอง พ่อทองเลี้ยงผมตั้งแต่เกิด
แล้วทำไมคุณเสือ ทำไม
ทำไมลุงถึงเก็บขยะเก็บขวดขายอยู่ใช่ไหม ก็เพราะว่าลุงเนี่ยไม่เคยคิดที่จะลืมตัวเองว่าตัวเองเคยเป็นอะไรมาก่อน ถึงแม้ว่าลูกชายของลุงคนนี้เขาจะทำหน้าที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเป็นถึงเจ้าของกิจการใหญ่โตก็ตาม แต่ลุงก็ยังขายขวดเก็บขวดอยู่ นั่นเป็นเพราะว่า มันเป็นความเคยชินของลุงเอง
ส่วนทองที่อยู่บนคอพ่อของผมอ่ะ ผมเป็นคนซื้อให้ท่านเอง เขาไม่ได้เป็นขโมยอย่างที่คุณคิดหรอกนะ
จริงเหรอคะคุณเสือ คุณเสือไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหมคะ
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะที่จะมาพูดเล่นกับคุณน่ะ และช่วยกรุณาขอโทษพ่อผมด้วยนะ
เออ ดิฉันขอโทษนะคะคุณลุง ที่คิดว่าคุณลุงเป็นหัวขโมยอะค่ะ
แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเหรอ แล้วเรื่องที่สาดน้ำใส่หน้าลุง
อะไรนะพ่อ พิมพ์สาดน้ำใส่พ่อเหรอ คุณพิมพ์ จริงเหรอเนี่ยคุณตอบผมมา
จริงค่ะ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
ตอนนั้นเนี่ยแม่หนูเขาคิดว่าพ่อเนี่ยเป็นแค่คนเก็บขยะเก็บขวดขายเท่านั้นเองล่ะลูก
คุณพิมพ์ ทำไมคุณถึงมีความคิดที่มันต่ำแบบนี้ ที่ชอบได้เที่ยวไปไล่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเขาอะ ผมว่าต่อไปนะ เราคงทำงานร่วมกันไม่ได้แล้วล่ะ
คุณเสือ คุณอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะ คุณลุง ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
คำขอโทษของแม่หนูมันไม่มีประโยชน์หรอกสำหรับการกระทำของแม่หนู
เชิญออกจากห้องนี้และบริษัทแห่งนี้ไปได้แล้วครับคุณพิมพ์ผมไล่คุณออก
ไม่นะคะ คุณเสือ คุณเสือไล่ดิฉันออกไม่ได้นะคะ ถ้าฉันออกแล้วฉันจะทำงานที่ไหนอะคะ ไหนจะค่าบ้านค่ารถอีกอะค่ะ
นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของลูกชายฉันสักหน่อย แต่มันเป็นปัญหาของเธอ
ไปกันเถอะครับพ่อ
คุณเสือ คุณเสือคะเดี๋ยวก่อนค่ะ โถ่ย หมดกันชีวิตฉัน นางพิมพ์เอ้ย โอ๊ย